สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี้ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน สิบ ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ขอดูพลังงานพื้นดวงชะตา สิบ ใบนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของ The World เป็นพลังงานของการสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเอง เป็นพลังงานแห่งการประสบการณ์แห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รอบๆตัวของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นพลังงานของการเรียนรู้ด้วยนะ อาจที่จะมีพลังงานของ หกไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นพลังงานของความทุ่มเท ความฝ่าฟัน การที่เราเดินหน้าสู่เส้นทางของเราโอกาสแห่งเส้นทางแห่งชัยชนะ ความประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เรามุ่งหวังอะในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราตั้งใจ เราอาจที่จะมีพลังงานความทุ่มเทและความพยายามทำในสิ่งที่เราหวังอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นพลังงานของหนึ่งดาบความจริง ความชัดเจน การที่ยอมรับกับความเป็นจริงก็ได้นะ เป็นพลังงานของความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับ หรือมีพลังงานการที่ได้รับรู้ความจริงบางอย่างก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ The Star The Star เป็นไพ่แห่งความสุขความสมหวังแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของตัวเอง ชาวกุมลัคนากุม เป็นพลังงานแห่งความโดดเด่นในตัวของตัวเอง แสงดาวฮอร่าแห่งความสุข ความสมหวัง ความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของ King of Cup อาจที่จะมี King of Pentacles นะครับ เป็นไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งการดูแลเอาใจใส่กับคนที่คุณรัก หรือการ support กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการความอึดอัด การปิดกั้นตัวของตัวเอง การมีกำแพงกับความรู้สึก หรือการที่เราอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่เรามีปัญหาในความรู้สึกต่างๆของเรา การปลดปล่อยกับความรู้สึกบางอย่างในตัวของเราออกไปนะครับ เป็นพลังงานของการติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุยอาจที่จะมีพลังงานของคนเก่าๆที่ติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ ห้าไม้เท้านะ เป็นพลังงานความขัดแย้งบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามา ให้เราก็ได้นะ เป็นปัญหาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะทำให้มีการที่จบกันออกมาเลิกลากันออกมาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ Page of Cup ในความคิดอาจที่จะมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ตัวของคุณหรือในความคิดอาจที่จะมีพลังงานแห่งความรู้สึกที่น้อยใจกับความรู้สึกบางอย่างในตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับ ในตำแหน่งอนาคตมีพลังงานของการพบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจ ต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันและกัน เป็นฝ่ายทุกทั้งเป็นเราทั้งสองคนที่ take care กันและกันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Six of Pentacles เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เป็นพลังงานแห่งความชั่งใจนะอ่าอ่าที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่มีคนที่เข้ามาช่วยเหลือในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการที่ การตื่นรู้ในตัวของเรา การก้าวเดินไปข้างหน้า การมองย้อนหันมาในอดีตที่ผ่านมา มันยังมีพลังงานความรู้สึกที่คิดถึงใครบางคน ยังลืมใครไม่ได้ก็ได้นะ ในความรู้สึกลึกๆนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าของเราด้วยใจที่เข้มแข็ง การปลดปล่อยกับความรู้สึก การรวบรวมพลังงานของตัวของตัวเอง การหาพลังงานของบวกให้กับตัวของตัวเอง การที่เราเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง การดูแลและการเอาใจใส่ในตัวของคุณความที่เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับ การดูแลและการเอาใจใส่ตัวของตัวเอง อันสุดเนี่ยเป็นพลังงานของข้อมูลการสื่อสารแรงบันดาลใจ ความมีสติในตัวของตัวเอง ความคิดความชั่งใจในตัวของคุณนะครับ หรือมีพลังงานการติดต่อสื่อสารในช่วงนี้ อาที่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลความลับของเรานะครับ อย่าเปิดเผยให้ใครรู้นะ อาที่จะมีพลังงานการที่มีข้อมูลสื่อสารบางอย่างนะครับ พลังงานของเซลติคอสไพ่พลังงานของสิบใบนะ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของ The World เนี่ยเป็นพลังงานของดาวเสาร์นะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ที่ตัวของเราเองในอนาคตในสิ่งใหม่ๆ ในในสิ่งที่เรามองโลกไปข้างหน้าของเราก็ได้นะครับ สู่เส้นทางของเราโอกาสเส้นทางแห่งชัยชนะ โอกาสแห่งความสำเร็จของเราในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจก็ได้นะ เป็นพลังงานของอาจที่จะมีการที่มีการฝ่าฟันกับปัญหากับสิ่งที่คุณอาจที่จะเผชิญกับปัญหา การที่เรามีสติบางอย่างในตัวของเรา เราจะสามารถแก้ไขปัญหาด้วยใจที่ชัดเจน มีพลังงานของการฝ่าฟันไปในสิ่งที่เราชัดเจนนะ อ่า ขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของแปดถ้วย มีพลังงานของความผิดหวังการเดินจากออกมากับความรู้สึกที่เติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า เราถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา เราอาจที่จะถือหัวใจของเราออกมากับความรู้สึกต่างๆของคนคนหนึ่งแล้วก็ได้ มันเหมือนมีพลังงานของความทุกข์ความเศร้าความทรมานในหัวใจอยู่นะ อาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เรายังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความรู้สึกในตัวของเราไม่ได้ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ The Sun ความสุขความสำเร็จความร่าเริงในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองในรอยยิ้มของคุณในความสุขของคุณในความอบอุ่นที่อยู่กับตัวของตัวเองก็ได้ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความอดทนและความพยายามที่ผ่านมา มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งสีขาวกับสีดำมันมีทางที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าของเรานะครับ ความผิดหวังอาที่จะมีพลังงานของสามดาบเนี่ยมีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่สามก็ได้นะ หรือคำพูดคำจาของคนคนหนึ่งที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกัน ทำให้ความรักของเรามันเหมือนไปต่อไม่ได้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคุณนะที่จะเป็นฝ่ายที่ให้อยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ได้แคร์ในความรู้สึก ไม่เคยหันกลับมามองในวันเวลาที่เราทุ่มเทให้ ในวันเวลาที่เราเอาใจใส่ คนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากในตัวของเขา เป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่รั้น เป็นคนที่เอาแต่ใจก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของการฝ่าฟันไปข้างหน้า เป็นพลังงานของความรู้สึก ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง การทิ่มแทงข้างหลังกันและกัน มันยังมีพลังงานความโดดเดี่ยวและพลังงานของการที่ยังมีความรู้สึกที่ยังเจ็บปวดในหัวใจของคุณอยู่ก็ได้ แต่คุณจะเคลียร์พลังงานความรู้สึกที่มันผ่านไปได้กับความรู้สึกต่างๆ คุณจะเคลียร์กับปัญหาเนี้ยกับการที่คุณจะยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป คุณจะสามารถเข้มแข็งกับตัวของตัวเองได้นะครับ เพราะมีพลังงานของหนึ่งดาบการนิ่งอยู่ในความรู้สึกของตัวเอง การกลับมาพักผ่อนให้กับตัวเอง การกลับมาดูแลให้กับตัวของตัวเอง Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ ราชินีถือไม้เท้า ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่ตั้งใจ คุณทำอะไรแล้วอ่ะ คุณจะทุ่มเทให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจ เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ด้วยนะครับ เป็นไพ่พลังงานของคนที่วางแบบแผนให้กับอนาคตกับตัวของตัวเอง เป็นคนที่คาดคะเนในอนาคตของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของอ่า อาจที่จะมีพลังงานของการที่มีคนที่กลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนอดีตก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานของ Nine of Cups เข้ามานะ อ่า อาจที่จะคิดถึงวันเวลาดีๆ ที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขา วันเวลาดีๆที่คุณเคยเอาใจใส่เขา วันเวลาดีๆที่คุณเคยมีให้แก่กันและกันนะครับ เคยพูดถึงเรื่องอนาคต เคยสร้างรากฐานไปด้วยกัน เคยลงหลักปักฐานไปด้วยกัน ความหวังความฝันไปด้วยกันนะ เป็นไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยดูแลเขาคอยช่วยเหลือเขาคอย support ทุกๆทุกๆอย่างแก่เขาก็ได้นะ อาจที่จะเป็นพลังงานของการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขในบัลลังก์ของคุณทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าความมีเสน่ห์ ในตัวของตัวเองนะครับ หรือมีพลังงานของอนาคตอาจที่จะมีพลังงานการพบเจอคู่กัลยาณมิตรโอกาสเส้นทางเดินข้างหน้าของเราในสิ่งที่เราก้าวเดินสู่กับปัญหาต่างๆเนี่ยคุณอาจที่จะหลุดกับปัญหาการเผชิญกับปัญหาที่ผ่านมาและกับความรู้สึกคุณอาจที่จะถือธงของคุณตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับตัวของตัวเองแล้วก็ได้นะครับ อนาคตมีพลังงานของจะพบเจอคู่กัลยาณมิตร พบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ คู่คนที่จะเป็นคนที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันห่วงใยซึ่งกันและกันเหมือนมีพลังงานของจักรวาลนะจักรวาลจะดึงคนที่ใช่เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ด้วยเซนส์ของคุณน่ะคุณจะสัมผัสถึงคนคนหนึ่งอ่ะที่ มีความเอาใจใส่มีความที่ ทุ่มเททุกๆอย่าง ดูแลกันและกัน คอยถามในสิ่งที่ เป็นอนาคตแก่กันและกันนะการ อนาคตแก่กันและกันกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะ มีการเดินออกมากับความรู้สึกที่เคยผิดหวังเคยเศร้าเคยเสียใจในความรู้สึกเดินหน้าสู่เส้นทางของเรานะครับอขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันนะครับ มีพลังงานของความโดดเด่นนะอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่มีความหวังที่จะทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะอ่าเกี่ยวกับด้านการเงินการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยก็ได้นะครับมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับอ่าอาจที่จะมีพลังงานของชาวกุมลัคนากุมเป็นคนที่อายุน้อยกันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกันก็ได้หรือคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับอขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟนะครับอ่าเป็นพลังงานของ เป็นไพ่พลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาจะหมุนไปเรื่อยๆวันเวลาจะไม่หมุนย้อนกลับ นะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการที่ เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันของเรานะอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันของเราจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเราการเวลาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยการเวลาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้กับสิ่งต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับเป็นพลังงานแห่งการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาเอาใจใส่ตัวของตัวเองมีพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะเป็นพลังงานของการเวลาเนี่ยเราจะกำหนดไม่ได้ว่าเราจะได้พบเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่แต่วันเวลาที่เราได้พบเจอคนเนี้ยเราจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความทุ่มเทของเขาการเวลานำพาพบเจอ กันและกัน คอย support ซึ่งกันและกัน คอยเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุไฟนะอ่ามีไพ่พลังงานของ Death จบเลิกลาจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเองเป็นพลังงานของไพ่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงเป็นพลังงานของการที่สิ้นสุดความรู้สึกในตัวของคุณเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของตัวเองหรือมีพลังงานแห่งการพบเจอคู่คนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันเป็นพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของราชาแห่งสายน้ำเป็นพลังงานของความอบอุ่นความห่วงใยความเติมเต็มความมีเมตตาซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของ The Emperor การกลับมานิ่งในบัลลังก์ของเราการกลับมาดูสถานการณ์สิ่งต่างๆรอบๆตัวของเราเป็นพลังงานของไพ่จัสติกกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอเป็นพลังงานของชาวตุลลัคนาตุลหรือชาวธาตุไฟเนี่ยมีพลังงานของจัสติกเนี่ยเป็นคนที่ชอบวางแบบแผนให้กับอนาคตเป็นคนที่ชอบวางแบบแผนและเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองเป็นพลังงานของไพ่เก้าถ้วยความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือมีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของความการกลับมาดูแลตัวของตัวเองก็ได้ความสุขและความเอาใจใส่ที่ตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของไพ่ผลวิบากกรรมการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นหรือมีไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเองนะครับมีไพ่พลังงานของ King of Wands ราชาถือไม้เท้าราชาแห่งความมุ่งมั่นราชาแห่งความตั้งใจ ราชาแห่งความทุ่มเทนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Star เป็นไพ่ของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่ริเริ่มหาโอกาสให้กับตัวเอง เป็นคนที่ชอบเรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆ รอบๆตัวของคุณ ในสิ่งที่ ความเป็นไปของโลกก็ได้นะอาจที่จะหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมให้กับตัวของตัวเอง Strength คุณเป็นคนที่เข้มแข็งในหัวใจของคุณเองอยู่แล้วนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่เราเข้มแข็งให้กับตัวของตัวเอง เป็นการที่เราฝ่าฟัน ไปข้างหน้าของเรา คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอะคุณดูแลเต็มที่นะ มีไพ่ของ Strength เนี่ย เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรัก คนที่คุณเอาใจใส่ คนที่คุณทุ่มเทนะอ่าแต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันเหมือนมีพลังงานของการที่เคยผิดสัญญา ซึ่งกันและกันก็ได้ มันไม่ยุติธรรมสำหรับเราก็ได้นะครับ คุณอาจที่จะเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะ ความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่น การก้าวเดินไปข้างหน้าของเราอ่าในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานแห่งการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ในความคิดของคุณ อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่เริ่มต้นเปลี่ยนความคิดใหม่ เริ่มต้นหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง มีไพ่แห่งการปิดกั้นการมีกำแพงในความรู้สึกนะ มีพลังงานของการลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่างในตัวของคุณ แต่คุณจะคิดในชั่งใจในความรู้สึกของคุณ คุณจะเลือกในสิ่งที่ชัดเจนให้กับตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานของหนึ่งเหรียญโชคดีสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะไขว่คว้าด้วยมือของคุณนะครับ เป็นพลังงานของโชคดีสิ่งดี การเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเก้าเหรียญเป็นพลังงานของความสดใส โสดสวยรวยหมดหล่อในแบบของคุณ ความมีเสน่ห์ การที่โฟกัสถึงเรื่องความเป็นอิสระในตัวของคุณซะมากกว่าแล้วก็ได้ทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ The Chariot นะสองถ้วย อ่ามีไพ่ไพ่พลังงานของการที่เริ่มต้นโอกาสแห่งการพบเจอเหมือนมีพลังงานของ Judgment เนี่ยเป็นพลังงานของพรหมลิขิตพบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนที่พร้อมที่จะมาทุ่มเทซึ่งกันและกันเหมือนมีพลังงานของ การที่สัญญาร่วมกันมา พบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนที่ใช่ พบเจอคนที่มีอะไรคล้ายๆกัน เป็นความเติมเต็มเป็นความห่วงใยเป็นความที่เข้ามา เพื่อเริ่มต้นความรักด้วยกันก็ได้นะในช่วงนี้อาจที่จะได้พบเจอนะอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการติดต่อการสื่อสารในสายออนไลน์ก็ได้ แต่บางบางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังเราอาจที่จะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ อาจที่จะเช็คสถานะในความรู้สึกต่างๆก่อนนะอ่าขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามานะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นไพ่พลังงานของ Eight of Cups การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองนะครับ อาจที่จะมีพลังงานของการที่มีปัญหาในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟ ปัญหาที่คุณจะแก้ไข ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มีพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่นะ หรือมีพลังงานของครูบาอาจารย์ ทุกคนมีครูบาอาจารย์นะครับ มีพลังงานของไพ่พระ การไหว้พระ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ หรืออยากที่จะสวดบทที่คุณอยากที่จะสวดก็ได้นะ ศาสนาที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ The Emperor คนที่หนักแน่น คนที่ชัดเจน คนที่พร้อมที่จะดูแลและปกป้องเรานะ เป็นพลังงานของคนที่ เป็น ผู้ใหญ่นะ อ่า เป็นพลังงานของสาม นะครับ สามไม้เท้า เป็นพลังงานของสเตนความเข้มแข็ง มีพลังงานของความมีปัญหา สามถ้วย อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ มีสถานการณ์ที่ยังเป็นความรักที่เป็นมือที่สามอยู่ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะ ลังเลหรือมีคนที่ คนเก่าๆของคุณก็ได้นะ อาจที่จะเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่ ยังรักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้นะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้ว ในวันเวลาที่คนที่เคยบล็อก คนที่เคยปิดกั้นไปอยากที่จะกลับเข้ามาทักทายกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพลังงานของ Queen of Cup เป็นไพ่แห่งความรู้สึกนะ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้คนที่เห็นค่า ให้กับคนที่ พร้อมที่จะทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับ อ่า ที่จะมีพลังงานของการที่มีผู้ใหญ่แนะนำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานของไพ่พระเข้ามานะ หรือมีพลังงานของคนที่ ทำงานเกี่ยวกับ การพูดการสื่อสารก็ได้นะครับ มีพลังงานของสิบเหรียญ ช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องเงินเก็บเงินก้อนในตัวของคุณนะครับ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ ความพยายามและความทุ่มเท การฝ่าฟันในตัวของคุณเอง การกลับมาถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของคนที่บล็อกไป คนที่ปิดกั้นไป อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า อยากกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกับกันอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าแต่มันอยู่ที่คุณจะตัดสินใจในช่วงนี้ เพราะมีพลังงานแห่งการที่เราจะตัดสินใจอยู่ในช่วงนี้นะครับ หรือมีพลังงานของชาวธาตุไฟอาจที่จะทุ่มเทเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับความรับผิดชอบต่างๆ มีภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะ ในความรับผิดชอบในตัวของคุณนะครับ อขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟครับ เป็นไพ่พลังงานของความอึดอัด ความกดดัน การทิ่มแทงข้างหลัง ยังมีพลังงานความรู้สึกที่ยังบาดมีบาดแผลอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ การมองไปข้างหน้า การมีการตื่นรู้บางอย่าง การเห็นสัจธรรมแห่งชีวิตในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของสอง สองดาบเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานการปิดกั้นในตัวของตัวเองและกับความรู้สึกต่างๆนะอาที่จะมีไพ่ของสิบถ้วย ความเติมเต็มความห่วงใยกันในครอบครัว อาจที่จะมีคนที่ห่วงใยเราอยู่นะ เป็นพลังงานของการเป็นผู้ให้สเตนความเข้มแข็ง มันยังมีพลังงานความรู้สึกที่ยังเจ็บในความรู้สึกยังเหมือนเราโดนบอกช้ำในความรู้สึกมาเยอะก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ The Hermit เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของเราก็ได้ การกลับมาคิด การกลับมาทบทวนบางอย่าง การกลับมาดูแลตัวของตัวเองนะครับ มีมีพลังงานของ The Chariot เนี่ยเราอาจที่จะหวังถึงอนาคตข้างหน้าของเราในเป้าหมายในสิ่งที่เรา มองไว้ในเป้าหมายของเราก็ได้นะครับ The Magician The Sun โอกาสความสำเร็จความสมหวังความสุข นะมีพลังงานของ Wheel of Fortune นะครับ มีพลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในหัวใจไม่ได้ กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ มีพลังงานของการชั่งใจในความรู้สึก การฝ่าฟันไปข้างหน้า การเข้มแข็งในความรู้สึกในตัวของตัวของเรา การมองแบบแผนการวางแบบแผนให้กับตัวของตัวเอง อาจที่จะมีพลังงานการพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างนะครับ มีพลังงานของ แปดถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานความรู้สึกที่เสียใจที่เราจะก้าวเดินและเข้มแข็งในตัวของเราเอง เราจะมองถึงอนาคตข้างหน้าของเรา ในความหวังในความฝันของเรานะครับ ในสิ่งที่เราวางแบบแผนและเป้าหมายให้กับตัวเอง ในสิ่งที่เราทุ่มเทและฝ่าฟันเป้าหมาย ไปด้วยตัวของเรานะครับ มีพลังงานของ The Magician เนี่ยคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มองถึงโอกาสและความสำเร็จ ความตั้งใจความมุ่งมั่นในตัวของเราเอง กาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหา ดีที่สุดนะ เป็นไพ่แห่งการที่กาลเวลาอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่กาลเวลานำพา พบเจอคู่คนที่ใช่ก็ได้นะ คู่คนที่เข้ามาเติมเต็ม คู่คนที่เข้ามาห่วงใย คู่คนที่เป็น สิ่งดีๆ กันละกันนะครับ ของชาวธาตุไฟนะอ่าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ